ปูกระเบื้องด้วยหรือเปล่าครับหรือว่าเฉพาะคอนกรีต
ถ้าถ้าทุนมีพอทุกอย่างเราทำเสร็จให้สวยงามเลยค่ะ
ครับ จะได้เป็นสถานที่สวยงามให้
สวัสดีค่ะน้องช่อง
ใช่
กับทางวัด
น้องสาวบ่าวถิ่นนะคะวันนี้ตาม
ก็ที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่สงบนะที่สงบเงียบก็ถามพระอาจารย์ว่า
ป้าแตน กับลุงพลมาที่ธนาคารออมสินนะคะเพื่อที่จะมาปิดบัญชี
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าทุนที่เราได้ตัวเนี้ย เยอะตัวนี้ศาลาก็เสร็จแล้วยังมีเหลืออยู่
ตอนนี้ยอดเต็มแล้วนะคะ ก็เลยมาปิดบัญชีค่ะ
พระอาจารย์จะทำถนนไหมตรงที่แบบทางที่มันไปขรุขระที่มันแบบหน้าฝนลื่นๆอะไรเงี้ย เทคอนกรีตไว้
ค่ะ
อะไรไหมอะไรเงี้ยเราก็จะ
ตอนนี้ป้าแตนก็ตอบคำสัมภาษณ์ของ
ดูอีกทีหนึ่งค่ะ
ยูทูบเบอร์อยู่นะคะ
ว่าทางที่ไปวัดถ้ำภูหลวงจะเป็นเขาเรียกลูกรังก็ไม่ใช่เนาะถ้าบางบางที่บางตอนจะเป็นในถนนดินเหนียวอ่ะ
ครับเป็นน้
ใช่ใช่แล้วก็ หน้าฝนจะน่ากลัวค่ะมันจะลื่น รถจะติดบ่อย
ำครับ
เราก็เน้นช่วงที่ที่ว่ารถไปยาก ก็คุยพระอาจารย์อีกทีหนึ่ง ถ้า เหลือทุนที่เหลือจากทำศาลาให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็ดูถนนอีกทีหนึ่ง
ความพร้อมในการ
ตอนนี้เรารออยู่นะฮะรอรอยอดอยู่นะครับ มาลุ้นยอดกันนะฮะ
ตอนนี้รอยอดอยู่นะคะ
ใส่เข้ามาเลยครับยอดนะครับ
<laughs>
ยอดนะคะ
เข้าห้องน้ำค่ะ
ถ้าเลยถ้าเลยแต่วันนี้คนต่อยอดใช่ไหม
ค่ะ
คือคือตอนนี้เลขท้ายเราไม่เอาเราเอาเลขหน้าครับสองตัวหน้า
เอาตัวหน้าใช่ไหม
สองตัวหน้าครับลุ้นสองตัวหน้าครับเลขหลังเราไม่เอา
เหมือนกับผ้าป่าแล้วมีต่อยอดนะพูดถึงว่าบางคนที่มาไม่ทัน
สองตัวหน้าน่าจะมาสกลนคร
อาจจะมีนอกรอบ
ค่ะ เดี๋ยวไปต่อยอดกันที่วัดเนาะค่ะ
เงินเงินเงินต้นอยู่ที่สามแสนใช่ไหมครับเงินปลายเมื่อกี้ประมาณห้าหมื่นน่าจะสามแสน
ป้าแตนรอต่อยอดอยู่ค่ะตอนนี้
ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าวันวันนี้วันจันทร์ด้วยไงมันครึ่งวันอ่ะ
เดี๋ยวว่าไฟนะมันเอ่อมีแอร์ค่ะป้าเย็นๆก็เลยออกมา
ก็วันก็วันอาทิตย์ด้วยเพราะว่าตอนที่เช็คตอนนั้นคือสามแสนกว่า
แต่แอร์ไม่ค่อยได้นะไม่เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยนะ หนูนั่งได้ไม่นานนะ
ยอดอาจจะถึงห้า
หนาว
หาลุ้นกันครับ
ผมว่า อาจจะเข้าตัว
หาลุ้นกัน
ก็แล้วแต่แต่บางคนหลายๆคนก็บอกว่าเป็นล้านนะก็ลงว่าจะถึงล้านไหมล้านแล้วแต่
อยู่อยู่เจ็ดคืนนะ
เงินบุญครับเงินบุญ
วันไหน
บุญฮะ
ครั้งแรกอ่ะสิบห้าปีทำไมมันค่อยเจ็ดคืน
แอด เสื้อขาวชื่อช่องอะไร
เจ็ดวันเจ็ดคืนอ่ะ
พี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งฮะ ลอง search คำว่าอนุวัฒน์
ฝากด้วยนะครับ
ง่วงไปนอนแบบหลับอย่างเงี้ยหลังไหม
จัดให้แล้วก็จะเป็นศูนย์หนึ่ง อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง
จะไปอนุวัฒน์ขึ้นกำแพงเนาะ
เออ
ฝนก็ไม่หนาวเท่าไหร่
หาไทยไม่เจอมีประวัติวัดภูผาแอกครับอ๋อ
ต้องถามว่าไหนค่ะ
วัดภูหลวง
ค่ะ
ถ่ายยูทูบเบอร์หน่อย
ตอนนี้ก็ทำ
ว่าเยอะแค่ไหน
โอเคครับก็อย่าลืมเข้าไปเม้นด้วยเด้อ
ว่าจะ
อย่าลืมเข้า